안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคลิปที่กำลังเป็นกระแสมากๆในตอนนี้เลยนั่นก็คือคลิปการเต้น challenge ระหว่าง AHYEON BABYMONSTER แล้วก็พี่อูกีจาก idle นั่นเองนะครับ เป็นกระแสสุดๆ แฟนคลับ BABYMONSTER ดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นสุดๆ ที่ได้เห็นคลิปนี้ แล้วก็แฟนคลับของพี่ idle นะครับ Neverland เนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆด้วย เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่อูกีเคยพูดในไลฟ์บอกว่าเอ้ยไปเที่ยวกับ AHYEON มา AHYEON น่ารักมาก พี่ก็ชมน้องสุดใจเลยนะครับ ทั้งบอกว่าเป็นคนขี้เขิน อยากให้เป็นธรรมชาติ อยากให้แบบว่าพูดคุยกันแบบสนิทสนมเลย แต่น้องเนี่ยก็จะติดแบบเกรงใจพูดสุภาพกับรุ่นพี่ตลอดแบบ선배님 선배님 선배님ตลอดเลยทั้งที่พี่อูกีเนี่ยพยายามที่จะแบบเฮ้ย AHYEON เราไปเที่ยวกันเถอะแกอะไรแบบนี้นะครับแต่น้องเนี่ยอาจจะยังติดเกรงใจอยู่ก็ต้องไปเที่ยวด้วยกันอีกสักหลายๆทริปหน่อย อาจจะค่อยๆผ่อนคลายนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีคลิปวิดีโอที่ทั้งสองคนเล่น Challenge Hot Sauce ด้วยกันน่ารักมากๆเลย จนแฟนๆบอกว่านี่คือไอดอล K-pop คนแรกที่ได้ Challenge กับ BABYMONSTER ทั้งพี่อูกิแล้วก็ AHYEON ไปเที่ยวด้วยกันมา หลังจากที่พูดในไลฟ์ก็มีคลิปมาให้ดูเลยว่าไปเที่ยวกันมาจริงๆนะ ไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อคู่อย่างที่บอกไว้ในไลฟ์เลยนะครับ สี่ ตัว น่ารักมากตอนที่ไปลองเนี่ยก็ลองคู่กันด้วยถ่ายคลิปมาให้ดู และพี่อูกีเนี่ยก็ใส่ไปแล้วเหมือนกันนะครับน่ารักมากตอนลองเนี่ยไม่คิดว่าจะตัวใหญ่พอพี่อูกีเอามาใส่โอ้โห oversize สะใจมากๆเลยน่ารักสุดๆ เดี๋ยวรอ AHYEON เนี่ยใส่เสื้อคู่พี่อูกีกันนะครับและจะเป็นกระแสมากกว่านี้แน่ๆ แค่เรื่องการเต้น challenge ก็ว่าปังแล้ว แต่ว่าในตอนนี้เสื้อลายของพี่อูกีแล้วก็น้อง AHYEON นะครับ สี่ ตัว สี่ ลายที่เอามาลองแล้วก็ซื้อมานั้นเนี่ยกำลังเป็นลายที่แฟนคลับชาวเกาตามหากันเยอะมากๆ และแม่จีนเองเนี่ยก็ตามหากันด้วย เพราะว่าแฟนคลับของ AHYEON เนี่ยก็แฟนจีนเยอะสุดๆ แฟนคลับพี่อูกีก็แฟนจีนเยอะสุดๆไปเลย เขาตามหาสี่ลายนี้ เพื่อจะเอามาใส่ตาม AHYEON กับอูกีกันนะครับ ใครเนี่ยที่อยากได้ลองไปส่องๆกันดูนะทุกคน เราไม่แน่ใจว่ามาจากแบรนด์อะไร อาจจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีใต้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปหามาให้นะครับ หรือว่าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ แต่ที่ตอนนี้เป็นกระแสมากๆกับการเต้น challenge ร่วมกันระหว่างพี่อูกีกับน้อง AHYEON การไปเที่ยวด้วยกันกับพี่อูกิแล้วก็น้อง AHYEON แถมที่สำคัญนั้นยังทำให้เสื้อสี่ลายนี้เนี่ยกำลังเป็นของที่แฟนคลับมุ่งเป้าตามหากันเยอะมากๆเลย ทั้งทางฝั่งพี่อูกีแล้วก็ฝั่งน้อง AHYEON คลิปนี้แวะอัปเดตประมาณนี้นะครับทุกคน ใครเป็นแฟนคลับของ idle แล้วก็เป็นแฟนคลับของ BABYMONSTER ฟินใจกันหรือเปล่าที่ได้เห็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องเขาสนิทกัน แล้วก็มีโมเมนต์มาเสิร์ฟกันแบบจุกๆเลยทั้งพูดในไลฟ์ไม่พอ มีคลิปเต้น แล้วก็มีคลิปไปเที่ยวเนี่ยมายืนยันให้ดูเลยแถมยังสร้างกระแสไวรัลปังๆ ให้กับแบรนด์แฟชั่น นี่แหละคือความเลิศนะครับ ใครเป็นยังไงคิดยังไง เม้นกันมาได้เลยที่ใต้คลิป แล้วก็ฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ 안녕.